สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมเนี่ยจะมา คุยเกี่ยวกับวิชาแก้ปัญหาเรื่องหนี้นะครับนะตอนนี้คือเข้าขั้นตอนในการ ต่อสู้คดีเลยครับทางกฎหมายนะครับนะวิธีปฏิเสธในการชำระหนี้ในทางกฎหมายเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับนะอันเนี้ยผมจะเอามาบอกคร่าวๆเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นวิชาที่ว่าใช้ในการต่อสู้คดีในทางด้านกฎหมายเลยถ้าใคร เห็นว่าตรงนี้เป็นคลิปที่ดีมากนะก็ให้กด ไลค์หรือกดแชร์ไปนะครับนะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนเข้าสู่การ ดำเนินคดีต่อศาลนะครับนะกระบวนการวิธีการปฏิเสธเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะผมก็มีการเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับนะบางทีผมก็ต้องเปิดดูในฎีกาของผมหน่อยนะครับนะมันก็มีการ short note เอาไว้บ้างนะครับนะก็เราก็มาคุยกันแล้วกันนะครับนะว่าเรามีวิธีการยังไงบ้างนะสิทธิพื้นฐานของมันเนี่ย นะครับในการปฏิเสธ ในการ ชำระหนี้นะครับนะมันมีอะไรบ้างนะคือหนึ่งเนี่ยนะเรามาพูดถึงเรื่องบุคคลสิทธิ์ก่อนนะครับนะบุคคลสิทธิ์เนี่ยคือสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของการปฏิเสธหนี้ นะครับไม่ว่าผู้ใดนะครับก็ตามนะครับที่มีเหตุให้ตกเป็นลูกหนี้นะครับแล้วก็ย่อมต้องการที่จะปลดหนี้ของตัวเองนะครับให้พ้นจากการเป็นหนี้ นะพูดง่ายๆเลยนะหากผู้เป็นลูกหนี้เนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับในท้ายที่สุดเนี่ยนะเจ้าหนี้ก็ต้องฟ้องลูกหนี้นะครับเป็นคดีความนะครับที่ศาลเนี่ยเว้นแต่เป็นหนี้บางประเภทนะที่ศาลเนี่ยไม่รับรองบังคับให้ จะต้องใช้นะครับนะเช่นเป็นหนี้การพนันนะครับนะที่มีวัตถุประสงค์ที่ขัดต่อกฎหมายนะครับนะหรือว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนนะอันเนี้ยคือศาลจะไม่รับฟังหนี้ประเภทพวกนี้นะครับ ซึ่งผู้เป็นเจ้าหนี้นะคงต้องหาวิธีการบังคับ ในแบบฉบับของตัวเองนะพูดง่ายๆเลยนะครับนะแบบฉบับของตัวเองเนี่ยอันอาจสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดได้นะเป็นคดีอาญาในภายหลังนะครับเสียเองก็เป็นได้นะถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับคนเป็น เจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้นะครับนะในกรณีที่ลูกหนี้นะครับนะถูกฟ้องศาลนะครับให้ชำระหนี้เนี่ยให้มี หนี้เนี่ยนะบังคับตามกฎหมายนั้นนะครับลูกหนี้เนี่ยอาจจะยกข้อต่อสู้ขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นหนี้หรือว่าตัวเองปฏิเสธการชำระหนี้ได้นะครับนะข้อต่อสู้เนี่ยเขาเรียกว่าการยื่นคำให้การเพื่อต่อสู้คดีที่ศาล นะครับเพื่อขอให้ศาลเนี่ยพิพากษาให้ตนเองเนี่ยหลุดพ้นจากการชำระหนี้นะครับนะหลุดพ้นจากการชำระหนี้เลยนะครับนะมันมีได้หลายกรณีนะครับหนึ่งในกรณีนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับนะพบ ในคำให้การที่ไปยื่นต่อศาลนะครับมันมีอะไรบ้างนะเช่นลูกหนี้เนี่ยไม่มีนิติสัมพันธ์นะครับ ไม่มีนิติสัมพันธ์กับเจ้าหนี้ นะ ไม่มีนิติสัมพันธ์กับเจ้าหนี้นะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องลูกหนี้ให้ชำระหนี้ได้ นะแล้วก็นิติสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ดังกล่าวนะคือความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ก่อให้เกิดสิทธิเรียกร้องหรือก่อให้เกิดหน้าที่ต่อกันที่ต้องปฏิบัติต่อกันนะตามกฎหมายเขาเรียกว่าบุคคลสิทธิ์นะครับคำนี้เนี่ยนะมันมีความสำคัญมากนะครับในการที่เรา จะเอาไปใช้ในการปฏิเสธการชำระหนี้กับเจ้าหนี้นะครับในการเขียนคำให้การเพื่อต่อสู้คดีเวลาถูกฟ้องที่ศาลนะครับ บุคคลสิทธิ์นะครับนะ อาจเกิดจาก การที่บุคคล นะครับสองฝ่ายนะครับแสดงเจตนาตกลงเข้าทำนิติกรรมสัญญาระหว่างกันนะครับเช่นการตกลงทำสัญญาซื้อขายนะครับก็มีผู้ซื้อและผู้ขายนะครับหรือว่าตกลงเช่า ทรัพย์สินระหว่าง ผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่า นะครับบุคคลสิทธิ์นะครับยังอาจเกิดขึ้นนะครับ จากเหตุการณ์ที่มีผลในทางกฎหมาย โดยที่บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเข้ามาผูกนิติสัมพันธ์ นะระหว่างกันมาตั้งแต่แรกนะ เพียงแต่กฎหมายเนี่ยนะบัญญัติให้บุคคลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันในเหตุการณ์ที่ต้องตกเป็นลูกหนี้แล้วก็เจ้าหนี้กันนะเช่นเมื่อมีการทำละเมิดนะครับเกิดขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการขับรถ นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถไปชนคนอื่น นะหรือว่าไปทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นบุคคลที่ถูกรถชนหรือว่าบุคคลที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับก็จะมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ นะครับนะ ที่มีสิทธิ์เรียกร้องให้คนที่มากระทำให้ตนเองเนี่ยนะบาดเจ็บหรือว่าถูกทำร้ายเนี่ยนะเป็นลูกหนี้ในมูลหนี้ละเมิดนั้น นะครับชำระหนี้ให้เป็นค่าสินไหมทดแทนได้ อันนี้ที่ผมกล่าวไว้นะครับนะสำหรับบุคคลสิทธิ์ที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับนะเป็นบุคคลสิทธิ์เนี่ยที่ตกลงเข้าทำสัญญานิติกรรมนะครับหรือว่านิติกรรมสัญญานะอันเป็นเรื่องที่คู่กรณีเนี่ยตั้งใจมาตั้งแต่แรกนะครับที่จะผูก นิติสัมพันธ์หรือว่าข้อตกลงกันนะครับระหว่างกันนะครับมีผลให้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าหนี้แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะมีฐานะเป็นลูกหนี้นะครับนะในเชิงที่สามารถที่จะบังคับให้ลูกหนี้เนี่ยนะชำระหนี้ให้ตนเองได้ซึ่งคำว่า ชำระหนี้ในทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับเฉพาะ การชำระหนี้เงินเท่านั้นนะครับนะ แต่ยังรวมถึงการกระทำบางอย่างนะครับหรือต้องงดเว้น หรืองดเว้นกระทำการบางอย่างหรือว่าต้องส่งมอบทรัพย์สินบางอย่างด้วย นะ จะเห็นได้ว่านะครับสิทธิของความเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะตามหลักกฎหมายเนี่ย นะในเรื่องหนี้เนี่ยจึงมีอยู่เหนือเฉพาะลูกหนี้นะครับผู้ที่ตกลงเข้าผูกนิติสัมพันธ์ กับเจ้าหนี้เท่านั้นนะครับบุคคลอื่นเนี่ยนะแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลูกหนี้เนี่ยเพียงใดนะครับนะ หาจำต้องชำระหนี้นะครับแก่เจ้าหนี้ไม่เพราะว่า ไม่ได้เข้ามาตกลงอะไรกับเจ้าหนี้ด้วยดังนั้นนะครับ นะเจ้าหนี้เนี่ยจึงไม่สามารถบังคับกับบุคคล ผู้เป็นญาติของลูกหนี้หรือว่าผู้มีความสนิทชิดเชื้อกับลูกหนี้นะครับให้มาชำระหนี้แทนลูกหนี้ได้ ฟังดีๆนะครับนะผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะสมมุติว่า นายกนะครับทำสัญญาซื้อบ้าน พร้อมที่ดินเนี่ยจากบริษัทลอลิงครับผมจำกัดนะครับหลังจากมีการจดทะเบียนซื้อขาย ที่สำนักงานที่ดินแล้วเนี่ยนายกไก่นะครับยกบ้านและที่ดินดังกล่าวเนี่ยให้บุตรชายของตนนะคือนายขอไข่ โดยได้ไปจดทะเบียน การยกที่สำนักงานที่ดินนะครับการยกให้ที่สำนักงานที่ดินครับนายขอไข่เนี่ย ผู้เช่าอยู่อาศัยในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเรื่อยมาจนกระทั่งผ่านไปแล้ว2 ปี ปรากฏว่า รั้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยทรุดแยกจากตัวบ้านนะครับ ลานหน้าบ้านเนี่ยและหลังบ้านเนี่ยแตกแยก นะครับจากตัวบ้านนายขอไข่นะจะต้องฟ้องร้องให้บริษัทลอลิงเนี่ยจำกัดนะครับรับผิดชอบในการชำรุดบกพร่อง นะครับได้นะครับสามารถฟ้องได้นะแม้ว่านายขอไข่เนี่ยจะเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในบ้าน นะครับแล้วก็ที่ดินโดยจดทะเบียนถูกต้อง นะครับจากการยกให้ของนายกอไก่ ซึ่งเป็นบิดาก็ตามนะครับแต่นายขอไข่นะครับก็ไม่ใช่ ผู้มีนิติสัมพันธ์หรือว่าเป็นคู่สัญญาตามสัญญาซื้อขายกับบริษัท นะครับนายขอไข่นะครับนะจึงไม่มีอำนาจฟ้องร้องบริษัทลอลิงนะครับจำกัดให้รับผิดชอบ ในความชำรุดบกพร่องได้ นะอันนี้มันชัดเจนเพราะว่า ตนเองเนี่ยบิดายกที่ให้ก็ตามนะครับแต่ว่าตัวเองไม่ได้เป็น มีนิติสัมพันธ์กับบริษัทลอลิงนะพูดง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีนิติสัมพันธ์เนี่ย เราจะไปฟ้องร้องอะไรเขามันทำไม่ได้นะพูดง่ายๆเลยมันทำไม่ได้นะครับในความชำรุดบกพร่องตรงนั้นนะเราพูดในแง่กฎหมาย ผมยกตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาให้ดีกว่านะเอาฎีกาใกล้ๆหน่อยเอาปี55นะเป็นคำพิพากษาฎีกาที่17093นะครับทับ2555นะเขาบอกว่าโจทก์ฟ้องให้จำเลยเนี่ยรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่องในฐานะจำเลยเป็นผู้ขายนะ อันเป็นการฟ้องร้องให้รับผิดชอบตามสัญญาซื้อขาย เมื่อโจทก์โอนสิทธิ์ตามสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ทำไว้กับจำเลย ให้แก่ขอไข่ต่อมาขอไข่เนี่ยนะครับทำสัญญาซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง กับจำเลยและจดทะเบียนรับโอนที่ดินพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างมาแล้วนะขอไข่จึงเป็นคู่สัญญากับจำเลยโจทก์ไม่ใช่คู่สัญญา กับจำเลยนะแม้โจทก์เนี่ยจะได้รับ การให้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจากขอไข่ก็ตามแต่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับลักษณะให้ไม่มีบัญญัติว่าผู้รับ ต้องรับสิทธิและหน้าที่และความรับผิดต่างๆของผู้ให้ไปด้วย ซึ่งต่างจากกรณีทายาทผู้รับมรดกที่จะเป็นผู้สืบสิทธิ์ได้นะครับ สิทธิ์ที่จะฟ้องร้องบังคับให้รับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องตามสัญญาซื้อขายเป็นบุคคลสิทธิ์บังคับได้ระหว่าง คู่สัญญาเท่านั้น เมื่อโจทก์ไม่ใช่คู่สัญญากับจำเลยจึงไม่มีนิติสัมพันธ์กับจำเลย นะครับโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้อง เนี่ยอันนี้เป็นการปฏิเสธง่ายๆเลยนะครับนะ คุณไม่ใช่ญาติเขาแค่ให้ไปนะคุณก็ไม่ได้รับสิทธิ์อะไรไปมากกว่าเขาพูดง่ายๆนะ อันเนี้ย ผมพูดมาแบบว่าคือให้คุณคิดตามถ้าคุณคิดตามได้นะตรงนี้ก็เป็นข้อต่อสู้อันนึงที่ว่าคุณเอาไปใช้ได้ในทางกฎหมายนะครับบุคคลสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ติดตัวนะครับของบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวดองระหว่างกันนะเป็นสิทธิ์ที่กล่าวอ้าง ได้เฉพาะบุคคลที่เข้าไปผูก ความสัมพันธ์ด้วยเท่านั้น เขาบอกว่าอย่างเงี้ยตามกฎหมายซึ่งต่างจากทรัพยสิทธิ์นะครับที่เป็นสิทธิ์ติดกับทรัพย์และสามารถใช้อ้างยันบุคคลได้ทั่วไปที่ได้พบบ่อยคือเรื่องกรรมสิทธิ์ นะ สิทธิครอบครองสิทธิจำนองนักกฎหมายบางท่านนะครับถึงกับยกฐานะการเป็นทรัพยสิทธิ์ว่าเป็นสิทธิ์ที่อ้างว่าที่เป็นสิทธิ์ที่อ้างได้กับคนทั่วโลกโดยไม่คำนึงว่า คนนั้นเนี่ยนะจะมีฐานะสูง หรือฐานะสูงส่งหรือว่าฐานะต่ำต้อยเพียงใดนะครับเช่น หากท่านนะครับเป็นเจ้าของนะครับคอมพิวเตอร์พกพาเครื่องมือนะเราพกพาคอมพิวเตอร์เครื่องมือไปนะในทางกฎหมายเนี่ยตัวท่านเองนะครับมีกรรมสิทธิ์ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะท่านสามารถจะใช้สอยอะไรก็ได้นะครับนะเอาไปใช้ยังไงก็ได้จะจำหน่ายจ่ายโอนไปให้ใครก็ได้ นะครับนะ จะทำยังไงก็ได้ครับไม่มีผู้ใดนะครับสามารถมาห้ามนะครับได้ว่าการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ย นะครับ ยังครอบคลุมนะครับไปถึงการหวงแหนด้วยการหวงห้ามท่าน ได้การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยนั้นครอบคลุมไปถึงการหวงกันนะครับผู้ใดเข้ามาใช้มันก็ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นของเรานะหรือว่ามาข้องแวะในลักษณะว่าการรอนสิทธิ์ของเจ้าของด้วยนะอันนี้มันทำไม่ได้นะ เขาไม่สามารถจะทำได้นะครับ โดยไม่ต้องคำนึงว่าผู้ที่ว่าจะเข้ามาแย่งหรือว่ามากล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของ เหนือทรัพย์สินว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นบิ๊กอะไรทั้งหลายเป็นประธานาธิบดีประเทศใดก็ไม่สามารถมาอ้างได้ว่าเป็นของเขานะเพราะว่ามันเป็นบุคคลสิทธิ์ นะครับไอตัวเนี้ยมันเป็นของเรานะครับพูดง่ายๆมันเป็นของเรามันเป็นสิทธิ์ติดตัวไปนะครับนะถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าบุคคลสิทธิ์แล้วเนี่ยนะจะทำให้ลูกหนี้นะครับเข้าใจอำนาจของความเป็นเจ้าหนี้ได้ดีขึ้น นะครับโดยเฉพาะเมื่อประสบปัญหาถูกฟ้องร้อง จากผู้ที่อ้างตนว่าเป็นเจ้าหนี้นะครับหรือว่าผู้มีสิทธิที่เหนือทรัพย์สินโดยอาศัยนิติกรรมสัญญา พูดง่ายๆเลยนะ เอาตัวอย่างไปอีกตัวอย่างหนึ่งง่ายๆนะ ผมยกตัวอย่างเช่น นายจอจานนะครับทำสัญญาเช่าบ้าน ของนาย ชอช้างนายจอจานทำสัญญาเช่าบ้านของนายชอช้าง ขณะที่นายจอจานนะครับจะขนย้ายทรัพย์สินเข้าไปในบ้านเช่า นะปรากฏว่า มีนายจรเนี่ยครอบครองบ้านหลังดังกล่าวนะครับอยู่ก่อนแล้วนะครับ โดยนายจรเนี่ยบอกกับ นายจอจานว่าตนเองเนี่ยมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้นะ เพราะนายชอช้างอนุญาตให้อยู่ได้ นายจอจานเนี่ยไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในบ้านที่เช่าได้จึงต้องฟ้องร้อง ครับฟ้องร้องนายจรเลยนะครับนะเช่นนี้เนี่ยนะ นายจอจานเนี่ยจะฟ้องร้องนายจรได้หรือไม่ พูดกันตามกฎหมายเลยนะ ตามตัวอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะมันก็เป็นกรณีข้างต้นนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับศาลฎีกาได้เคยวินิจฉัยเอาไว้นะครับนะว่าในหลักในเรื่องบุคคลสิทธิ์ว่าเป็นสิทธิเฉพาะบุคคลนะครับมีผลผูกพันระหว่างผู้ที่ผูกนิติสัมพันธ์ต่อกันเท่านั้นดังนั้นเนี่ยผู้เช่าหรือว่า นายจอจานเนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไปฟ้องร้อง นายจรนะครับผู้ครอบครองทรัพย์ที่เช่าอยู่ก่อนนะครับนะ ไม่สามารถไปฟ้อง นายจรผู้เช่าอยู่ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ย ไม่ได้มาติดต่อก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ใดๆกันนะครับ ระหว่างกันมันไม่มีนิติสัมพันธ์กันนะครับแต่หากว่าปรากฏว่า นายจอจานเนี่ยขนย้ายทรัพย์สินเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านเช่าในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยต่อมานายจอเนี่ยนะโผล่ออกมาบอกว่าเฮ้ย ไอ้จอจานคุณออกไปจากบ้านเลย นะ โดยอ้างว่าตนเองเนี่ยมีสิทธิ์ในบ้านหลังดังกล่าวอย่างเงี้ยมาอ้างเงี้ยนะ มาอ้างว่าตนเองมีสิทธิ์ที่ดีกว่านายจอจานเนี่ยนะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับ ดังนี้เนี่ยครับนายจอจานนะครับสามารถฟ้องร้องนายจรได้ นะครับมิให้เข้ามารบกวนการครอบครองที่เช่า ของนายจอจานได้พูดง่ายๆเลยนะเพราะว่าการที่นายจอจานเนี่ยนะเข้าไปใช้ประโยชน์ในบ้านดังกล่าวนะครับ ด้วยการเช่าด้วยการขนย้ายทรัพย์สินหรือว่าพักอาศัยในบ้านดังกล่าวเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งนั้นนะครับนะเป็นการยึดถือ การครอบครองทรัพย์สินที่เช่านะครับนะ อันนี้มันชัดเจนนะครับเพื่อประโยชน์ของตนเองนะครับในทางกฎหมายก็ถือว่า เป็นการได้มาซึ่งสิทธิครอบครองในทรัพย์สินแล้ว ฟังดีๆนะครับนะเป็นการได้มาซึ่งสิทธิ ที่ครอบครองทรัพย์สินแล้วนะครับซึ่งสิทธิครอบครองดังกล่าวเนี่ยเป็นทรัพยสิทธิ์ นะเป็นสิทธิติดไปกับตัวทรัพย์ นะไม่ใช่ผูกติดไปกับตัวบุคคล ดังเช่นบุคคลสิทธิ์ นะผู้ใดนะครับเป็นผู้มีสิทธิ์ในทรัพย์สินในทรัพยสิทธิ์เนี่ยย่อมสามารถอ้างถึงสิทธิดังกล่าวให้กับบุคคลทั่วไปนะหากมีการรบกวนหรือขัดขวาง แล้วก็ขัดสิทธิ์ของผู้ที่มีทรัพยสิทธิ์ดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะครับดังนั้นเนี่ยนะหากนายจรเนี่ยเข้าไปในบ้าน ของนายจอจานนะครับหรือว่าจะไปขนย้ายทรัพย์สิน เข้ามาในบ้านนะครับนะนายจอจานเนี่ย ก็สามารถฟ้องนายจรไม่ให้เข้ามารบกวนการใช้ประโยชน์ในบ้านเช่าของตนนะครับและเรียกค่าเสียหายจากนายจรได้ อันนี้มันชัดเจนนะครับนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันสำคัญจริงๆเลยนะครับนะ เอาฎีกาไปสักอันหนึ่งนะอันนี้เป็นฎีกาที่ 1610/2512 นะเขาบอกว่าจำเลยเนี่ยครอบครองที่พิพาทมาก่อนโจทก์ทำสัญญาเช่ากับเจ้าของ นะแม้ต่อมาเนี่ยจำเลยเนี่ยจะขอเช่าจากเจ้าของเนี่ย และเจ้าของเนี่ยไม่ยอมให้เช่าจำเลยก็ได้ครอบครองที่พิพาทโดยอาศัยสิทธิ์โจทก์ไม่ นะครับสิทธิของโจทก์ไม่ โจทก์จำเลยจึงไม่มีนิติสัมพันธ์ต่อกันการที่จำเลยเนี่ยคงอยู่ในบ้านพิพาทโดยไม่มีสิทธิ์ นะครับก็เป็นการละเมิดต่อเจ้าของไม่ใช่ละเมิดต่อโจทก์ นะซึ่งไม่ได้รับมอบ การครอบครองโจทก์จึงไม่มีอำนาจในการฟ้องขับไล่จำเลย เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะมันเป็นเรื่องของ บุคคลสิทธิ์กันนะครับคุณไม่มีนิติสัมพันธ์ต่อกันแล้วอยู่ๆจะไปฟ้องขับไล่กันได้ยังไงใช่ไหมฮะ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเอาไว้เป็นข้อต่อสู้แล้วกันนะผมพูด แบบง่ายๆเลยนะครับนะ คุณทั้งหลายที่เข้ามาฟังเนี่ยก็จะได้มีวิธีการที่ว่าจะเอาไว้ใช้ยังไงเวลาถูกฟ้องมานะครับนะก็ เอาเป็นออเดิร์ฟแค่นี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยผมเอามา พูดเพื่อให้คุณได้ใช้ประโยชน์นะเวลาคุณถูกฟ้องหรือว่า จะถูกใครเข้ามารบกวนสิทธิ์ของคุณเนี่ยคุณสามารถจะอ้างได้ว่าเอ้ยคุณกับผมไม่ได้มี การเป็นบุคคลสิทธิ์ต่อกันนะครับผมไม่ได้เป็นหนี้คุณคุณไม่ได้เป็นหนี้ผมแล้วคุณมาฟ้องผมได้ยังไงอย่างเงี้ยนะเราเอาไปอ้าง เป็นข้อต่อสู้ในทางกฎหมายได้นะครับเผื่อใครถูกฟ้องเข้ามาจะได้ทำคำให้การเพื่อต่อสู้คดีได้ถูกนะครับนะก็ ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็ปรึกษาทนายหรือปรึกษาผู้รู้กฎหมายก็ได้นะครับนะอันเนี้ยผมให้เป็นออเดิร์ฟแล้วกันนะครับนะถ้าใครอยากจะรู้มากขึ้นก็ แนะนำให้ ลองมาสมัครกลุ่มของผมก็ได้นะครับนะกลุ่มของผมเนี่ย ผมให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับเรื่องการแก้ไขเกี่ยวกับหนี้สินไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลนะบัญชีเดินสะพัดต่างๆนะครับเป็นหนี้ต่างๆมากมายก็สามารถช่วย ท่านได้นะครับนะเมื่อท่านเข้ามาปรึกษาผมก็จะมีกลุ่มเป็นกลุ่มลับเฉพาะให้นะครับเพื่อว่าจะได้มาพูดคุยกันนะหรือว่าใครสนใจจะมา จะมาให้ผมโค้ชเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับนะหรือว่าจะให้ผมเนี่ยเข้ามาสอนวิธีการยังไงบ้างนะครับนะก็เข้ามาสมัครในกลุ่มแล้วกันผมก็จะมีคอร์สส่วนตัวเป็นคอร์สย่อยๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาในกลุ่มแล้วจะรู้ไปหมดทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ในกลุ่มเนี่ยผมให้เพียงคำปรึกษาและวิธีการแก้ไขนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อคุณจะได้ปลอดภัยในชีวิตคุณคุณไม่ต้องกังวลสามารถแก้ไขจุดนี้ได้ครับปัญหานี้นะครับนะก็เข้ามาสมัครกันมาสอบถามเงื่อนไขกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับนะผมมีอะไรดีๆผมก็จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับนะแล้วก็ใครสนใจก็มาสมัครกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์เอาไว้นะครับก็แอดเข้ามาสอบถามรายละเอียดแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ